กสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ คลิปนี้น้องมนก็จะลงมือปลูกบัวสีนะคะ ที่ไปซื้อมาใหม่นะคะ อีกสองกระถางนะคะ ก็คือเป็นสี แดงอ่าเป็นสีชมพูเข้มก็คือสีบานเย็นนะคะ เอฟ ซี ก็คือมีสีขาวมีแล้วนะคะ สีม่วงมีแล้ว แล้วก็สีชมพูอ่อนมีแล้ว น้องมนก็สีชมพูเข้มมาเพิ่มอีกหนึ่งสี แล้วก็ สีขาวกลีบชมพูนะคะ สีขาวกลีบอมชมพูอีกหนึ่งสี รวมเป็นกี่สีแล้วคะ เอฟ ซี อ่าหนึ่ง หนึ่งสีม่วง สองสีขาว สามชมพู สามขาวกลีบชมพู สี่สีชมพูอ่อน ห้า สีชมพูเข้มหรือสีบานเย็น อู้ห้าสีแล้วนี่ ขาดสีเหลืองนะคะ เอฟ ซี ขาดสีเหลืองเป็นสีที่หกนะคะ ขาดสีเหลืองสีเดียว เอ้ยไม่ใช่สีเหลืองสีเดียว สีเหลืองกับสีฟ้านะคะ ขาดสีเหลืองกับสีฟ้าที่ยังไม่มีนะคะ ยังหาอีกสองสีนะคะ เพราะว่าอนาคตน้องมนกะว่าจะขยายพันธุ์บัวสีจำหน่ายนะคะ เอฟ ซี แยกกระถางนะคะ แต่ละกระถางเนี่ยน้องมนจะใส่ให้มันครบนะคะ ให้มันครบ ห้าสี หกสี หรือว่าสามสีก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ราคานะคะ ถ้าสามสีก็อีกหนึ่งราคานะคะ สี่สีอีกหนึ่งราคา ห้าสีอีกหนึ่งราคา หกสีอีกหนึ่งราคา แบบนี้เป็นต้นไปนะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นแค่ ความฝันเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่น้องมนจะขยายบัวสีขายนะคะ อนาคตนะคะ เอฟ ซี เป็นอนาคตของน้องมนนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นปลูกก่อนตอนนี้ห้าสี เหลืออีกสีเหลือง สีฟ้า ใช่ไหมคะ อีกสองสีเนาะ แล้วก็สีแดงถ้ามีนะคะ ถ้าไม่มีสีแดงก็แล้วไปนะคะ ถ้ามีก็จะรวมเป็นบัวเจ็ดสี ใช่ไหมอาชัย อ่า ถ้ามีสีแดง สีเหลือง สีฟ้ามาเพิ่มอีกสามสี ก็จะกลายเป็นบัวเจ็ดสีนะคะ เอฟ ซี น้องมนจะทำให้สวนมนชัยนะคะ มีบัวสีครบเจ็ดสีนะคะ ที่นี่ที่เดียวที่มีบัวครบเจ็ดสีจำหน่ายนะคะ เอฟ ซี ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมนด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องมนลงมือปลูกก่อนนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะกับสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอรุ้นดูบัวเจ็ดสีของน้องมนด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องมนก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี